สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกิ๊กก็จะมาสอนนะคะวิธีนะคะการดาวน์โหลด ไลน์ ลงบนคอมพิวเตอร์นะคะ โดยการใช้ Google Chrome นะคะโหลด ก่อนอื่นนะคะ เราก็กดไปได้เลยนะคะที่ Google Chrome พอกด Google Chrome เสร็จปุ๊บ เราก็ search คำว่าดาวน์โหลด ไลน์ พี ซี ฟรีนะคะ กดเข้าไปเสร็จเราก็กดตรงคำว่าดาวน์โหลดฟรี ไลน์ นะคะ อ่า หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ อ่า เราก็สามารถกดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะคะ อ่า ไฟล์ที่เรากดดาวน์โหลดนะคะ จะมาอยู่ที่ซ้ายมือด้านล่างของเราตรงนี้นะคะ อ่า เป็นที่เรียบร้อยนะคะ เราก็กดไฟล์นี้ขึ้นมา รอสักครู่นะคะ โอเค นั้นเราก็กดคำว่าโอเคเลยนะคะ อ่า เขาก็จะขึ้นมาให้เลือกภาษานะคะ เราก็สามารถเลือกภาษาได้เลย เราใช้ภาษาไทย เราเลือกภาษาไทยได้เลยค่ะ แล้วเราก็กดโอเคนะคะ แล้วก็กดต่อไป แล้วก็กดตกลงนะคะ ตอนนี้นะคะ ไลน์ นะคะ ก็กำลังโหลดเข้าเครื่องคอมเราเรียบร้อยแล้ว หรือโน้ตบุ๊กนะคะ เราก็รอสักครู่นะคะ การที่เราโหลด ไลน์ ลงคอมพิวเตอร์นะคะ มันจะทำให้เราทำงานง่ายขึ้น เช่นการบันทึกรูปภาพ การเซฟข้อความหรือการเซฟไฟล์งานต่างๆนะคะ เวลาเราเปิดไฟล์งานเนี้ยมันก็จะสะดวกและง่ายขึ้นนะคะ ในการใช้งานนะคะ หรือเวลาเราจะลง ad โฆษณานะคะ เราก็เซฟรูปจากใน ไลน์ หรือว่าเราพิมพ์ข้อความลงใน ไลน์ คอนเทนต์ลงใน ไลน์ เนี้ย เราก็สามารถ Copy ลงใน อ่า ad ของเราได้นะคะ มันก็จะง่ายแล้วก็สะดวกต่อการทำงานมากค่ะ โอเค รอสักครู่นะคะ ใกล้เสร็จแล้ว โอเค นี่ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า ตอนนี้เราก็รอนะคะ ไลน์ติดตั้งอยู่บนโน้ตบุ๊กเราเรียบร้อยแล้ว รอสักครู่นะคะ อ่า โอเค ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เราก็สามารถใส่เบอร์โทรศัพท์ หรืออีเมล แล้วก็ใส่รหัสผ่านเพื่อเข้าสู่ระบบได้ค่ะ หรือใครที่จำรหัสผ่าน หรืออีเมลไม่ได้ เราก็สามารถสแกนนะคะ คิว อาร์ Code ได้เลยนะคะ ด้านขวามือ พอเราสแกนเข้าไปปุ๊บนะคะ Line ก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้เลย เหมือนในมือถือเป๊ะค่ะ อ่า พอเสร็จปุ๊บเราก็มาดูกันนะคะว่า Line ที่เราติดตั้งไว้เนี่ยจะอยู่ตรงไหนบนหน้าเดสก์ท็อปของเรา ของกิ๊กนะคะ Line จะอยู่ตรงนี้นะคะ นี่โอเค อันนี้ก็เป็นการติดตั้ง Line บนคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็วันนี้ขอบคุณมากค่ะ